เรื่องแพทยสภาผลจะออกมาเป็นบวกผลจะออกมาเป็นลบ หมอจะโดนพักใบอนุญาตหรือไม่พักใบอนุญาตไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่การพิจารณาของศาล ศาลจะเชื่อใครนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นลบ สำหรับทักษิณลบ สำหรับรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งซึ่งอุ๊งอิ๊งก็ไม่ตอบนะเป็นลูกทักษิณก็ไม่ตอบเรื่องนี้เดินหนีอย่างเดียวนะครับก็คงเห็นชัดเจนว่าตอบไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว สวัสดีครับผมกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของแพทยสภานะครับที่ร้อนๆกันเลยระอุระอุระอุมาเลยนะครับถึงขั้นมีการไล่ นะครับสมศักดิ์นะครับ จะเอาไข่มาปา รองเท้าจะฟาดหัวกันเลยทีเดียว
แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมซะเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางคน ด่าผม อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาตัวเองคือมันทุกฝ่ายนี่นะ ถ้ารักษากติกาและรักษาจริยธรรมในวิชาชีพมันไม่มีปัญหาผมเชื่อว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์มีข้อมูลทุกอย่างอะ เราต้องคิดเยอะหน่อย
เดี๋ยว มันมีไข่ด้วยเหรอ
ครับนายระวังไม่เป็นไรครับ ระวังครับ
ไม่ผมเสียดายสูตรผมว่ามันแพง
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตนายเลยนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตนายเดินนะครับ
ระวังบันไดครับ รัฐมนตรีครับกังวลใจไหมครับมีคนที่มา
พอแล้วเดี๋ยวข่าวพอแล้ว
มติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า2 ใน 3ของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิมการพิจารณาหนังสือยับยั้งมติลงโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ของคณะกรรมการแพทยสภา จากสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา วาระนี้ มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน 68 คน จากจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น 69 คน ได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษ มีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า2 ใน 3ของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิม ของคณะกรรมการแพทยสภา เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กระบวนการต่อไป แพทยสภาจะออกคำสั่งบังคับตามมติ และแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบต่อไป
ต้องใช้เวลานานไหมคะในการที่กระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จและส่งถึงมือของผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วครับเพราะวันนี้ แพทยสภากรรมการแพทยสภารับรองมติ นั่นหมายความว่าสามารถที่จะดำเนินการได้เลยครับ ข้อมูลที่กล่าวว่ามีแชทหลุดนั้นจริงๆเป็นข้อมูลที่อยู่ในไลน์กลุ่มที่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเป็นทางการของแพทยสภา การสังเกตมีการลบป้ายหัวตำบลด้วย เป็นข้อมูลที่แพทย์ซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการแพทยสภา มีการเมนชั่น ถึงและจริงๆขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับที่ผมจำเป็นต้องออกชื่อว่าในแชทนั้นพูดถึงคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็ในกรรมการแพทยสภาที่มีผู้คีย์ yes ลงไป หลายท่านใช้ไลน์ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเกิดเหตุการณ์เวลาคนส่งมาเราได้รับแล้วบางทีเราก็ yes บางทีเราก็ happy บางทีเราก็เดินที่ไม่ได้หมายความทั้งหมดนั้น หนึ่งนี่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มที่เป็นทางการของแพทยสภา เขาว่าไปแล้วนะครับที่ส่งเข้ามามาจากของแพทยสมาคม นะครับอันที่สองการตอบนั้นไม่ได้มีการคีย์อะไรเข้าไปเพื่อแสดงความคิดเห็นเป็นการเหมือนกับเรา yes ตามลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะกระทบคำตอบคือไม่ใช่ และประเด็นที่3ที่สำคัญผมกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่8พฤษภาคม การพิจารณาวาระนี้ของแพทยสภาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าใครคือผู้ป่วย เราพิจารณาตามหลักการหลักวิชาการพิจารณาไปตามนั้นแล้วก็ปลอดจากปัจจัยรอบข้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตที่จะสื่อให้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
พวกเราทุกคนที่มาให้กำลังใจขอยืนยันว่าคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการชุดใหญ่ของแพทยสภาพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่รักษาคุณธรรมดำเนินการให้เป็นไปตามครรลองของกฎหมาย เรามีบัญญัติเอาไว้ว่าในการที่จะลงโทษจะต้องผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรี
ฝากอาจารย์หมอ ฝากอาจารย์หมอได้พูดอะไรกับพี่น้องสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ถ้าเพียงแค่ระดับเดียวคือในระดับกรรมการด้วยกัน ผมก็คิดว่าเป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งของ เพราะว่าครั้งที่แล้วเห็นบอกว่าลงมติเป็นลับ คือทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครลงอะไรบ้าง
ตามมติแพทย์ตามพรบวิช ปี 2525นะ
เวชกรรม
ไม่มีระบุว่า ประชุมลับ
ครับ
ประชุมจะต้องเปิดเผยหมด แต่ มาบอกว่าประชุมลับประชุมลับไม่ใช่ครับถ้าจะประชุมลับกรรมการแพทยสภา1 ใน 3ต้องลงคะแนนเสียง
อ๋อครับ
นะอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับพวกคุณนึกว่าประชุมลับมันไม่ลับครับสนามหลวงยังได้เลยครับ แต่ว่า มันคนแก่ทั้งนั้นนะข้างบนอ่ะ มันร้อนนะมันร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยอาจารย์ศิราชใช่ไหมครับ
ครับโอเคครับครับ ใช่ครับกีฬาเก้า
ศิราช 90ผม
อาจารย์ก็
ถาปนวงศ์นะครับเคย
อ๋อ
อดีตกรรมการ
ครับ
แพทยสภาอุปนายกที่
ครับครับ
2ปี46ถึง50 ซึ่งเป็นคนที่สู้เรื่องพรบหลักประกันสุขภาพแล้ววันนี้
โอเคครับ ครับ
ผมมาเปิดอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะ
ฮะ
มีไว้ทำไมสภานายกพิเศษ
ใช่เหมือนนักการเมืองเหรอ
ไม่ใช่ ปกติสภานายกพิเศษจะเป็นอาจารย์แก่ๆ เป็นรัฐมนตรีแต่ปัจจุบันนี้เป็นนักการเมืองทั้งหมด
เออช่องโหว่ให้นักการเมือง
อยาก
และไม่เคยมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แต่ไม่รู้วันนี้มันมาลุกลานวิชาชีพผม
เหรอ อ่า
เพราะนั้นผมต้องสู้ในฐานะแพทย์ครับ
อ่า
อาจารย์
ใช่ครับ
หนูสงสัยนิดเดียวแต่เขาบอกว่ามันเป็นการประชุมเป็นวาระลับ
ครับ ไม่มีครับไปนี่ไงไปเปิดพรบวิชาชีพเวชกรรม2525ไม่มีคำว่าประชุมลับ อุปโลกกันเอง
ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเราอ่ะมันเป็นกันแบบนี้
เป็นไงเป็นไง
ไอ้ตอนที่มีปัญหาเนี่ย
อืม
มันจะเกี่ยงกันทำ
อืม
แต่พอปัญหาเริ่มคลี่คลายแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะแย่งกันเอาผลงานแล้วตอนเนี้ยเหมือนตอนที่ไอ้เหม็นมันบุกใหม่ๆเนี่ย
อืม ทำไม
กูไม่เห็นมีรัฐมนตรีคนไหนลงพื้นที่เลยสักคนหนึ่ง
อืม
จนสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียด พอมันเริ่มตึงเครียดปุ๊บ ชาวบ้านแล้วก็อินฟู แล้วก็คือประชาชนนะ ก็หลั่งไหลกันไปช่วย
อืม
ทำบังเกอร์ แล้วก็เอายางรถยนต์ไปช่วยเอาทรายไปช่วยพอทำเสร็จปุ๊บไอ้เหม็นมันถอยไป
อืม อืม อืม
พอมันถอยปุ๊บ หนูมาทีเนี้ย <laughs> หนู <laughs> ไม่ใช่หนูอย่างเดียวสักพักหนึ่งอิงตามนะเนี่ย แล้วไม่ได้ตามไปอย่างเดียวกระแดะไปถามว่า ทำไมไม่ของบจากกระทรวงมหาดไทยนะ <laughs> แทนที่จะถามไอ้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นว่าทำไมถึงไม่เอางบลงมาช่วยเหลือ
เออ
แต่กลับไปถามชาวบ้านว่า
เออ
ทำไมไม่ของบจากกระทรวงมหาดไทย <laughs> ปวดหัวละที่รักและบอกตรงๆเลยนะ ทิศขอนะที่รักนะ
ที่ขอ
อย่าไปยุ่งไว้เรื่องเวลาปิดเปิดเขานะอย่าไปยุ่ง
ที่ขอ เออเออ
ที่รักไม่รู้หรือไงว่า
ว่า
มันเป็นเหลี่ยมของเขา
อืม
เขาเป็นคนสร้างปัญหา
อืมอืม
เราเป็นคนตอบโต้
อืม
ถ้าเราไปบิดเวลาหาเขาเนี่ย
อืมอืม
เขาจะไปบอกได้ว่าเราเนี่ยยอมแล้วยอมเพราะเราขาดดุลการค้าหรือว่าส่งออกไม่ได้อะไรก็แล้วแต่มันก็จะไปบอกให้คนเขารู้ว่าเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากกว่ามันในการปิดด่าน
อืม อืม อืม
ใจคอที่รักจะไม่ทันเหลี่ยมเขาสักเหลี่ยมเลยหรือไงวะ ฮะแล้วที่มันบอกให้ไปศาลโลกอ่ะ
เหลือใจ
ไม่ใช่เสลอไปกับเขาอีกอ่ะและไอ้เรื่องลอตเตอรี่อ่ะนะ ซื้อได้มันไม่ผิดกฎหรอก ไม่มีหรอกกฎห้ามนายกซื้อลอตเตอรี่อ่ะซื้อได้
เออเออ เออ
ถ้านายกมั่นใจว่าไอ้ลอตเตอรี่ตรงนั้นมันไม่เกินราคาซื้อได้
อืมแล้วถ้าเกินราคา
เพราะถ้ามันเกินราคาปุ๊บเนี่ยงานเข้านายกอีก ผมแนะนำนะ นายกตอนเนี้ย นายกไปดูเรื่องไอ้ตึกสตง.นั่นดีกว่า
เออ เออ
เพราะได้ข่าวว่าคนที่เขาทำงานเนี่ยกำลังจะถูกเขี่ยออก
อืมฮึ
จากเดิมเนี่ยนะนายกจะเสียสัก100นายกอาจจะเสียแค่50เพราะนายกพูดได้ว่าไปดูแลเรื่องนั้นเพราะมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
อืม อืม
ตามนั้นนะ
เรื่องของแพทยสภาตอนนี้ก็มีมติตีกลับวีโต้ของสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับก่อนหน้านั้นสมศักดิ์ฮะหลังจากที่แพทยสภามีมติเรื่องของหมอ3คนใหม่ๆสมศักดิ์ก็ยืนยันบอกว่าอ๋อไม่มีโต้หรอกนะฮะเสนออะไรมาผมก็ดำเนินการตามนั้นต่อมาสมศักดิ์ก็เปลี่ยนท่าทีตั้งกรรมการขึ้นมาทำการวีโต้มติแพทยสภาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของชั้น14ป่วยทิพย์ ซึ่งแพทยสภาได้เป็นการตรวจสอบพบชัดเจน ว่าหมออย่างน้อย3คน นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาพยาบาลที่ไม่ถูกต้อง นะครับจึงมีคำสั่ง นะครับให้พักใบอนุญาต2ท่านนะเป็นอดีตแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ และอีกหนึ่งท่าน นะครับให้ว่ากล่าวตักเตือน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อมาสมศักดิ์ก็วีโต้ทักษิณก็แสดงความไม่พอใจอ้างว่ากลุ่มไลน์ มีการให้ร้ายหมอไร้จริยธรรม ที่ผ่านมา แพทยสภาก็ออกมายืนยันว่า ทั้งหมดที่ทักษิณพูดไม่ได้เป็นกลุ่มไลน์ของแพทยสภา นะก็คงชัดเจนนะประเด็นที่สำคัญก็คือว่าในขณะที่มีการประชุมแพทยสภาแพทยสภาก็ จัดเลยบอกว่าให้สมศักดิ์ประชุมได้ไม่เกิน15นาทีประชุมเสร็จก็ให้ออกจากห้องจากนั้นแพทยสภาก็มีมติตกลงเสียงส่วนใหญ่ นะฮะเกิน2ใน3ก็มีมติหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นะฮะ โหวตมีมตินะครับเพื่อที่จะ ต่อต้านวีโต้นะครับของทางสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับในประเด็นนี้ นะครับ คณะกรรมการทนายเสื้อแดงนะที่สมศักดิ์ตั้งขึ้นมาก็บอกว่าเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีวีโต้แล้วนะ ผู้ ถูกร้องเนี่ยหรือผู้ถูกพักใบอนุญาตก็สามารถใช้อำนาจทางปกครองฟ้องร้องได้ภายใน90วัน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความพ่ายแพ้ นะครับทางการเมืองว่าง่าย นะครับของทางฝ่ายการเมืองคือทางฝ่ายทักษิณหมอรวมตัวกันแน่นเปรี้ย ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทั้งประเทศ สิ่งที่เราเห็นก็คือ เลขารัฐมนตรีซึ่งเป็นหมอเหมือนกันนะเป็นคนของ สมศักดิ์เทพสุทินหน้าตาเจือนเลย งานนี้หน้าตาถอดสีเห็นได้ชัด สมศักดิ์ในขณะที่เดินออกมาก็โดนประชาชนไล่บอกโอ้ยจะมีการปาไข่นะสูตรกลัวสกปรก <laughs> สูตรเพิ่งซื้อมาใหม่แพง นะครับ บอกว่าโอ้ยจะมีปาไข่ด้วยเหรอ นะครับ แล้วก็มีการยกรองเท้าจะตีหัวสมศักดิ์โอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตมโหระทึก นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะแล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องแพทยสภาเนี่ย ไม่มีผลอะไรฮะ ซึ่ง ศาลจะเริ่มทำการไต่สวน กรณีชั้น 14 ป่วยทิพย์นะตอนนี้ปปช.ก็มีการส่งเอกสารถึงศาล ฎีกาเป็นที่เรียบร้อยศาลฎีกาใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการ ไต่สวนนะครับเรียกหลักฐานพยานต่างๆจากหน่วยการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปปช.แพทยสภาอัยการสูงสุดนะครับกรมราชทัณฑ์ แล้วก็จากทักษิณ นะครับแล้วก็ศาลจะดำเนินการแบบไต่สวนแบบเปิดเผยนะครับการไต่สวนแบบเปิดเผยของศาลเนี่ยก็จะให้มีการถ่ายทอดสดให้สื่อมวลชนได้ทราบ นะครับแล้วให้ประชาชนคนไทยได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นศาลไต่สวนอย่างไรและมีกระบวนการพิจารณาอย่างไรเพื่อให้เกิดความโปร่งใส นะครับเรื่องนี้ นะครับผมเรียนย้ำว่าเรื่องแพทยสภาผลจะออกมาเป็นบวกผลจะออกมาเป็นลบ หมอจะโดนพักใบอนุญาตหรือไม่พักใบอนุญาตไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่การพิจารณาของศาล ศาลจะเชื่อใครนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นลบ สำหรับทักษิณลบ สำหรับรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งซึ่งอุ๊งอิ๊งก็ไม่ตอบนะเป็นลูกทักษิณก็ไม่ตอบเรื่องนี้เดินหนีอย่างเดียวนะครับก็คงเห็นชัดเจนว่าตอบไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว จนกระดานแล้วนะฮะได้แต่เดินหนีวิ่งหนีเดินหนีวิ่งหนีนะเป็นหญิงผู้น่าสงสารไปแล้วตอนนี้ นะครับ สถานการณ์โดยรวมผมเรียนหุ้นส่วนนะทักษิณกำลังพ่ายแพ้ทางการเมืองมาเป็นระยะระยะระยะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความพยายามนะตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นะครับเขาจะดำเนินการเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยนะครับสุดซอยก็คือเรื่องของชั้น 14 เรื่องการทุจริต คอร์รัปชันเรื่องของมาตรา 12 การชุมนุมทางการเมืองนะฮะ ทุกอย่างเรื่องของมาตรา 114 คงเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้เขาเจ๊งและพรรคการเมืองต่างเจ๊งก็จะเอา3วาระรวดนะครับเอาละเอาให้สุดนะฮะเราผู้ชมก็ชมไป นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราได้เห็นพฤติกรรมและการกระทำของนักการเมืองมากขึ้น ทักษิณจากผู้ล่าวันนี้กลายเป็นผู้ถูกไล่ล่านั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ